สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Firadaw Benjalak ชั้นม .สามทับแปด เลขที่ ยี่สิบหก ชื่อเล่นชื่อเป็นค่ะ หนูอยากให้เพื่อนๆของหนูเป็นคนน่ารัก ไม่บูลลี่ แบ่งปัน แล้วก็ตั้งใจเรียนไม่เสียงดังค่ะ สามคำก็คือเข้าใจยากค่ะ เวลาเพื่อนพูดอะไรจะเข้าใจยากไปทุกอย่างค่ะ อารมณ์ของหนูก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะ บางทีก็หงุดหงิดง่าย บางทีก็หัวเราะออกมาเอง <laughs> เอ่อ บุคลิกก็คือเป็นคนเงียบๆ นิ่งๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยยุ่งกับใครมาก ถ้าไม่สนิทจริงๆค่ะ ความฝันในอนาคตอยากมีธุรกิจส่วนตัวค่ะ อยากให้บรรยากาศในห้องเรียนสนุกไม่เงียบเกินไป และแต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนเสียงดังเยอะเกินไป อยากให้เพื่อนตั้งใจเรียนด้วยค่ะ จะปฏิบัติตัวแบบไม่คุยกับเพื่อน พยายามตั้งใจในสิ่งที่ครูสอน แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้เพื่อนไปนอกลู่นอกทาง นิสัยที่อยากปรับปรุงก็คือเป็นคนหงุดหงิดง่าย อยากให้ใจเย็นลงมากกว่านี้ค่ะ สิ่งที่คิดว่าทำได้ดีก็คือ เวลาที่ตั้งใจทำอะไรมากๆ ก็จะตั้งใจทำจริงๆ จนกว่ามันจะสำเร็จค่ะ สิ่งที่คิดว่าครูทำได้ดีมากก็คือ พยายามไม่ให้นักเรียนออกนอกลู่นอกทาง พยายามให้นักเรียนกลับมาตั้งใจเรียนค่ะ สิ่งที่อยากให้คุณครูปรับปรุงไม่มีค่ะ ขอบคุณค่ะ